เก็บภาพสวยๆฝาก เอฟ ซี ก่อนจ้ะ ไม่ได้อยู่บ้านหลายมือเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบแม่พิมพ์ก็สวยคือเก่าล่ะ แต่ว่าคนคือหลวงโรยเถอะเนาะ ดอกดอกดีดี สวยมากๆเลยจ้ะ จะได้เก็บไว้ปูล่อหาตัวนี่ มืออื่นมือฮื้อมือวันอังคาร แม่พิมพ์จะเลี้ยงพระ อยู่เฮือนจ้ะ ปูหนึ่งเก่าองค์หนึ่งแล้วก็ปูอยู่บ้านเฮานี่สององค์จ้ะ จะได้เก็บใส่แจกกันไหว้ปูล่อหาเนาะค่ะ นี่ก็จะมีเรื่อง บอก เลข เอฟ ซี ด้วยค่ะ อยู่ดีๆเพิ่นก็โทรมาบอก แบ่งปันจ้ะอยากให้ได้ว่าซั่น สามตัวเนื้อๆเลยค่ะ ไว้พิมพ์ได้ พักผ่อนแล้วก็เลยโอ้จังใดน้อเว้าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนนะจักข้าวซั่นดอก ถ้าได้นำกันเนาะค่ะเนาะถ้าได้นำเพิ่น เพิ่นแบบตั้งใจอีหลีว่าอยากให้ค่ะ ว่าแม่พิมพ์ฝันอยู่โรงพยาบาลแม่พิมพ์ฝันได้ คือไปโตตรงตัวเดียวกับหลวงพ่อเพิ่นบอกค่ะ ก็เลย นั่งถาว่าแม่พิมพ์จะบอก เลขโทรศัพท์บ่น้อสิโทรมาบอกแม่พิมพ์ว่าซั่น เอฟ ซี เอฟ ซี บ้านเพิ่นอยู่ศรีสะเกษจ้ะ เพิ่นไปแต่งงาน เพิ่นได้แฟนต่างชาติเนาะค่ะเนาะ บาดที่นี้เพิ่นก็เลยมีปัญหา เพิ่นเลยกลับมาอยู่บ้านจ้ะ เลยกลับมาอยู่บ้านเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศได้สามปีจ้ะ เพิ่นเลยอยากเว้า คันเพิ่นว่าคันแม่พิมพ์มีบุญก็ให้แม่พิมพ์อันบอก เบอร์โทรศัพท์แหน่เด้อเพิ่นแสดงความคิดเห็นมาในคลิปแม่พิมพ์นั่นล่ะจ้ะเพิ่นเห็นเลขเนาะ เพิ่นได้เลขมาเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันจ้ะ แม่พิมพ์ก็เลยตอบคำถาม เอฟ ซี เพิ่นเลยดีใจหลายแม่พิมพ์ก็เลยลงเบอร์ไปว่านี่เด้อเบอร์แม่พิมพ์มีหยังก็ให้ติดต่อมาจ้ะ เพิ่นได้เบอร์แล้วเพิ่นก็โทรมาเมื่อเช้านี่จ้ะ หนูอยากแบ่งปันแม่เป็นหยังคือตรงกันกับที่แม่ฝันแท้ว่าซั่น เลขหลวงพ่อเพิ่นให้เพิ่นจะให้แค่ สามงวดจ้ะงวดเมื่อกี้เพิ่นก็ให้ห้าศูนย์ตัวเดียวแม่ว่าซั่น ได้โอกาสดีเลยเนาะค่ะเนาะเลยก็จะเลยเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะ พิมพ์ก็บ่ได้ออกนอกบ้านเลยจ้ะ จังว่าพักผ่อน ก็ซ้ำบ่พักคือเก่าล่ะลุกมาทำงานบ้านนู่นนี่นั่นคือเก่าล่ะจ้ะ พ่อบ้านก็บ่คือแม่บ้านเนาะเพิ่นจะเฮ็ดได้ส่ำใดจ้ะ แม่บุญทิพย์ก็สิออกบ่น้องวดนี้ นำมาสามงวดแล้วจ้ะงวดนี้งวดที่สี่เด้อถ้าเจ้ามีบุญก็ให้ออกในเด้อแม่อย่านั่งรถก็ได้ แต่ว่าคันนี้เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกันแล้วว่าเขาเจ้าขับรถหนีจากแม่พิมพ์ <laughs> ขับรถคันแดง พากันไปเกี่ยวเขาว่าซั่น คนบ้านเฮาเนี่ยละมาขับรถหนีจากแม่พิมพ์แม่พิมพ์ฮ้องนำก้นว่าซั่น เอ้า พ่ออุทิศเฮ็ดหยังน้อ
โอ้ยหั่นไก่
เตรียม <laughs> เตรียมทำกับข้าวบ่
เลี้ยงกับ
ทำกับข้าวเลี้ยงปู่เนาะ
อืมเลี้ยงปู
ฉันเพลสามองค์ว่าซั่น เดี๋ยวพ่ออุทิศหั่นฟักเนื้อหมูแล้วบ่พ่ออุทิศเฮ็ดลาบหมูแม่นบ่จ้ะ
อืม ลาบหมู
เฮ็ดลาบหมู เฮ็ดผัดไก่ผัดพริกหยวกเนาะ แล้วก็ต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนี่ยค่ะ อาหารง่ายๆเนาะพ่ออุทิศเนาะหุงข้าวสวยเนาะ หุงข้าวสวยร้อนๆ เลี้ยงพระจักหน่อยกับผลไม้กับถวายสังฆทานยานี่ละเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เฮ็ดพอรับขวัญแม่พิมพ์ว่าซั่นได้โตนสาดเมียว่าซั่น ว่าสิบอกเลขเพิ่นได้นี่พ่ออุทิศ
บอกไหนล่ะ
เอฟ ซี โทรมาจ้ะ
ว่ามาจากทางไหนมันก็มีแต่ผู้อันบอกว่าเราบ่ได้ไปหาก็มีผู้
แม่น
มาบอกตัวซั่น
ว่าแม่พิมพ์เจ็บก็เลย
บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปไสก็เลยอยากโทรมาเล่าสู่แม่ฟังว่าซั่น มันตรงกับความฝันแม่พิมพ์ว่าซั่นหนูก็เลยอยากให้แม่ อยากบอกแม่ว่าโตนี้เด้อว่าซั่น หลวงปู่เพิ่นให้มาสามงวด เพิ่นจะให้สามงวด เพิ่นให้มาแล้วงวดหนึ่งว่าซั่นงวดหนึ่งหันเพิ่นให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเดียว
ตรงกันกับก็เป็นทั้ง บ้านดุงเลยตัว
บาดนี้เพิ่นก็เลยนี่ละงวดนี่ละเพิ่นเลยบอกมาอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าแม่พิมพ์ว่า
บอกว่าจั่งใดแหน่ล่ะ
เจ็ดบ่ลูก
จ้าแม่ซ่อมเบิ่งก่อนเด้อ
อืมจ้ะ เลขเลขอันที่แม่ฝันนี่เพิ่น
จ้า
ตรงกับของหลวงพ่อแม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะตรงเด๊ะเลย
สองแปดหนึ่งบ่ลูก
เพราะว่าแม่นจ้ะ สองแปดหนึ่ง
อืม จ้ะ
แต่หลวงพ่อเราบอกว่าเลขนี้เพิ่นสั่งให้ออก
จ้ะ
จ้ะเลขนี้เพิ่นคือพวกสิบแปดมงกุฎเพิ่น ปัดเอ่ออิหยังเพิ่นปัดความรับผิดชอบแล้วเพิ่นก็เลยสั่งให้ออกเลขนี้จ้ะ
อืม อืม
มันเลขมันอาจจะมีลับลมคมในจากขวงข้างในละมั้งแม่อันนี้หนูก็บ่ฮู้เนาะอันนี้หนูก็ได้ยินต่อๆมาก็เว้าเว้าให้ให้ฟังซื่อๆอะจ้ะ
แต่ว่าก็ดีเนาะลูกยังว่ามีน้ำใจโทรมาบอกเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี ของแม่เนาะ
แรกคนแรกแม่
อืมลาถูกรู้บ่ล่ะลูกลาถูกรู้บ่
หลาถืองงวดที่แล้วก็บ่ค่อยถือดอกงวดที่แล้วก็ถือนำเพิ่นสิบบาทอยู่เพราะการหลายๆบ่มีงบบ่ได้เฮ็ดงาน
อืมหล่าบ่แม่นคนเล่นเลขเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อืม
จ้าเมื่อก่อนก็เคยฝันเองอยู่ก็บอกเขาถือสามตัวเลยเห็นฝันเห็นพระพุทธเจ้า
อืม จ้ะ
จ้ะท่านบอกว่าถ้าถ้าเกิดมีภัยอีหยังให้มาอยู่ในนี้เด้อไปอยู่ในท้องเพิ่น
อืม
จ้ะแต่ ทีนี้พอบอกเขาถือเขาจนเอาโฉนดที่ดินออกจากเออธนาคารเบิด
อืม
เขาก็ บ่มาให้อีกเลยทีนี้ทีนี้ล่ะ
จ้ะ
พอลูกเป็นเด็กใหม่พอไปอยู่ไปนอนปุ๊บนอนบองเห็นงานทีนี้ก็ฝันภัยอีหยังให้มาอยู่บนนี้เด้อ แล้วพอเขาขึ้นไปไปอยู่ในท้องของพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่องค์ใหญ่แฮงเนี่ย
อืม
จำเฮือนหลังนึงทีนี้ก็ลงมาก็เห็นดินเห็นโคลนแบบ น้ำท่วมทะลักหลายทีนี้ก็เห็นเลขลอยืมา
อ ม จ้ะ
สามตัวแดงจึ้งครึ่ง
ตอนตอนงวดนั้นมันเลขตัว นี่นี่งวดแรกแม่นบ่ลูก
จ้ะเห็น แม่นจ้ะ
อื
งวดที่แล้วท่านก็ให้แค่สองตัวท่านให้แค่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าจ้ะ
ม งวดที่แล้วให้ตัวใดลูก อืมออกตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะท่านก็ให้แค่นั้นละห้างเดียวถ้าท่านสิให้
อืม จ้ะ
แต่เลขศูนย์เจ็ดน่ะก็ตอนแรกท่านบอกว่า เลขสิมาหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
ซึ่ง เทวดาเพิ่นก็ออกมาจากโบสถ์นะจ้ะ อันนี้แม่ก็ลองเอา ลองไปแบ่งปันเพิ่นเด้อจ้ะเผื่อมันถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อ
จ้ะ
ลูกก็ฮอดให้เป็นคนแรก
นี่เด้อค่ะเลขที่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ ตรงกับความฝันแม่พิมพ์ว่าซั่นเพิ่นเห็นคลิปแม่พิมพ์เพิ่นก็เลยโทรมาเว้าจ้ะ เพิ่นอยากแบ่งปันว่าซั่น มาตัวเดียวตรงกันแท้แม่ว่าซั่น แต่ให้แม่จับคู่ให้มันถูกเด้อว่าซั่นย้านแม่จับคู่บ่ถูกว่าซั่นแม่ฝันว่าแม่เห็นปลาหลายๆในสาตอนแม่นอนโรงพยาบาลนั่น นี่ล่ะค่ะ ก็ได้อยากได้เบอร์โทรก็เลยโทรมาติดต่อกันเลยโทรคุยให้ฟังเลยจ้ะ
จ้ะ
อืมจ้ะบ้านอยู่ศรีสะเกษเนาะบ้านเก่าเฮาเนาะลูกเนาะ
จ้ะบ้านเก่าอยู่ศรีสะเกษ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเลขหลวงพ่อเพิ่นบอกเนาะลูกเนาะเพิ่นสิให้สามงวดเนาะจ้ะเนาะ
จ้า จ้าลูกบ่มีเงินลงทุนหลายลูกก็เลยบอกแม่ว่าเออความฝันก็คือกันเนาะก็เลยอยากให้แม่จำให้ถูก
อืม อืม จ้ะ จ้ะ
ถ้าถ้าเกิดว่าลูกบ่บอกนี่ขอขอถามความรู้สึกของแม่เนี่ยแม่สิเอาตัวใด
ถ้าลูกบ่บอกแม่ก็ตั้งใจว่าแม่จะซื้อเลขนั่นบอกแม่จะซื้อเลขเจ็ดสามแปดสามแล้วก็หนึ่งแปด นี่ล่ะแม่คิดว่ามากอะนะลูกคิดมากแห้งอะนะ
จ้า
แต่แม่ไปขอก็ได้เจ็ดสามเนาะปู่พญานาคลูกได้เบิ่งคลิปบ่
จ้า
แม่ไปร่ำบวงสรวงขอกันนั่นล่ะลูกก็
จ้า เบิ่งเด้อถ้าแม่ถูกก็รบกวนแม่ฝากไปเฮ็ดบุญกับหลวงพ่อที่วัดม่วง
ค่ะ จ้า แม่ก็มาป่วยพอดีนั่นนะลูก แต่ว่านี่ล่ะอยากจะโอนเงินไปให้เราจักพันอยู่ดอกเพราะว่าคิดเลยตนเราอยู่เราจะขาดแคลนอีหยังของเราบุ
จ้า
อันนี้ล่ะได้เบิ่งคลิปอยู่บ่ลูก
แม่นอยู่แม่
อืม
เบิ่งอยู่จ้าตั้งแต่แม่ไปขอกับคนที่เฝ้าศาลอิหืยังนั่นน่ะที่ว่างูตัดหน้ารถเพิ่น
แม่นบ่ลูก อ ม จ้าจ้า ค่ะสำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนี่ยอย่างมีโชคในเด้อค่ะเด้อจังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะ และ เอฟ ซี เพิ่นเทิมมาเล่าให้ฟังจ้ะ ดอกหงอนไก่แม่พิมพ์ปีนี้ เข้าพรรษาตั้งดนแล้วบ่ทันได้อันเป็นดอก นี่ล่ะค่ะ เฮียนแม่พิมพ์สิเป็นแพอองสีย่ามเพิ่นเป็นดอก ดอกคือจังหงอนพญานาคนี่ล่ะค่ะ แต่ปีนี้เป็นดอกบ่ทันจ้ะ บ่หลายพออาทิตย์มีแต่ตัดถิ่ม บ่คือบ้านเขาดอก หงอนไก่อยู่นี่ค่ะเป็นคือจัง แพแม่เบี้ยนี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี เคยมีบ่อยู่เฮียนเนี่ย เอฟ ซี ก็ได้ กล้วยลอยวีจ้ะ สวยงามมากเลย นี่เด้อค่ะเลขที่เพิ่นโทรมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ สองแปดหนึ่ง แล้วก็ที่เพิ่นบอกอีกคำหนึ่งหนึ่งเจ็ด เทวดาเรียกว่าบ่แม่นเด้อมันจะเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อย่างไรล่ะแม่พิมพ์ก็จับใจความบ่ชัดจ้ะ <laughs> ก็ฟังนำกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้ะมีหยังก็เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่พิมพ์ก็บ่ได้ไปถ่ายทำ ช่วงนี้ก็เลยอยู่ดีๆเพิ่นก็โทรมาหาจังซี่ล่ะจ้ะ ก็เลยดีใจลุกขึ้นมาจับโทรศัพท์มา ถ่ายทำ ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกจักตัวเนาะค่ะเนาะใกล้จะสรุปเลขแล้วล่ะค่ะ มือ มือวันอังคารแม่พิมพ์ก็จะทำบุญเลี้ยงพระ ก็จะสรุปเลขพร้อมเลยจ้ะ ก็บ่ได้บอกผู้ใดหลายดอกบอกหลวงปู่หนึ่งเก่าเฮามาองค์หนึ่งกับพระอยู่บ้านเฮานี่อีกสององค์แค่นั้นล่ะจ้ะเฮ็ดแบบ ง่ายๆจ้ะบ่ได้เฮ็ดยุ่งยากอีหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศในเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ก็ เจ็บป่วยค่ะจักสิว่าจังใดดอกก็พักรักษาตัวอยู่เฮียนเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันเด้อค่ะเด้อหนึ่งกันยาหกสี่จังใดเฮาก็ ต้องรวยนำกัน วิตทุกข์วิตยากนำกันนี่ล่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะสรุปดอกว่าพิมพ์จะซื้อตัวใด แต่ก็นี่ว่าตรงกันเนาะค่ะเนาะก็เลยจับมาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฝันว่าอันปลาขาบมือแม่พิมพ์ตัวนึงนิ้วสี่พร้อม แม่พิมพ์ก็ตีใส่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่แล้วเนาะปลาซีดขึ้นมาเลือดออกนิ้วสี่นี่เลือดออก ปลาคอ นิ้วไปแย่ลงปากหยอกก็เพิ่นคือว่าเนี่ยลงไปแซ่อยู่กับปลาคอเต็ม หัวสั้นขึ้นสองหลองเต็มหลายหลายจนว่าหลายจนบ่อัน บ่คิดว่าสิจับสิหยังนะจ๊ะก็เลยหยอกเล่นกันไปเลย แต่อัน ช่วงนี้มีแต่ฝันเห็นปลาเด้อค่ะฝันเห็นปลาเห็นหยังตลอดหลายหลายหลาย ก็เลยว่าโอ้คือเพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภเฮาละบ่จังใดก็สิเอาได้บ่น้อขอให้มีบุญ หลายๆแบ่งปันกันกับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้นำแม่พิมพ์เด้อจังใดก็ได้ยอมเจ็บ ยอมป่วยก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะให้โชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ